ในยุคสมัยนี้คนทุกคนอยากเป็นคนดูดี ในสายตาผู้อื่น จึงทำทุกอย่างทุกวิถีทาง เพื่อให้คนมาศรัทธามารักมาชอบตน ทั้งแจกเงินวัตถุสิ่งของการช่วยเหลือต่างๆ เพื่อให้บุคคลเหล่านั้นยอมตนยอมอยู่ใต้อำนาจของตนเอง ทั้งจริงบ้างเท็จบ้างก็ทำกันไป รูปไม่สวยก็ไปทำให้สวย ไม่หล่อก็ไปทำให้หล่อ ทุกๆอย่างล้วนสร้างภาพปกปิดทุกคน คนทุกคนนั้น แต่ความดีงามนั้นทำศัลยกรรมไม่ได้นะ ความดีงามนั้นทำศัลยกรรมตกแต่งไม่ได้ แสร้งทำก็ไม่ได้นะ มันจะ รู้ด้วยตัวของมันเอง รู้ด้วยเจตนาของเขาเหล่านั้น แม้จะพยายามสร้างภาพที่ไม่ใช่ สร้างภาพ ใช้คำพูดที่ดีงามนะ คำพูดที่ สวยหรูดูเป็นกันเอง เพื่อจะกลบภาพที่แท้จริง ยิ่งยุคนี้เป็นยุคที่บุคคลสร้างภาพกันทั้งนั้น ยุคใช้สื่อโซเชียลสร้างภาพที่จริงก็พูดกันจริง ที่เท็จก็พยายามทำให้เป็นจริง ที่เท็จครึ่งจริงครึ่งก็ทำให้เป็นจริง หากินกับความศรัทธาเป็นหลัก เพื่อให้คนหลงกลหลงคารมกับภาพจำปลอมที่ตนเองสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงเป็นเจตนาหลัก เมื่อเขาไว้ใจแล้ว ก็ตกอยู่ในอำนาจของตนโดยที่ จะควบคุมเป็นในทิศทางใด โลกสวยเกินไปนั้นเราก็อยู่ยาก ในสังคมที่เงินสำคัญกว่ามิตรภาพ คนจริงใจกลายเป็นคนโง่ คนฉวยโอกาสนะกลายเป็นคนฉลาด เป็นคนดีอะดีแล้ว แต่ต้องเป็นคนดีที่ชัดเจน กล้าพูดในสิ่งที่ควรพูด กล้าปกป้องตัวเองในเวลาที่โดนเอาเปรียบ กล้าปฏิเสธถ้ารู้สึกว่าไม่แฟร์ เลือกดีกับคนที่ควรดี ทุกอย่างต้องมีขอบเขตอยู่บนความสบายใจ ให้ใจคนที่จริงใจกับเราก็พอ ไม่ต้องโลกสวย ไม่ต้องกลัวมีคนไม่มีใครคบ ถ้าหาความจริงใจจากใครไม่ได้ ก็ไม่ต้องคบใครนั่นแหละสบายใจที่สุด ที่สำคัญก็คือมองคนให้ขาด และตัดคนให้เป็นนะ ตัดคนให้เป็นมองคนให้ขาด บางครั้งดูคนผิด ไม่ใช่เพราะตาบอดแต่เพราะใจดี บางทีช่วยคนผิดไม่ใช่เพราะโง่ แต่เพราะความเห็นแก่ความรู้สึกคนอื่นมากเกินไป บางครั้งจำยอมเนี่ยไม่ใช่เพราะไร้ผล แต่เพราะไม่อยากโต้แย้งเอาชนะ